อันนี้ดอกกระเจียวป่านะคะ สวยงามมากเลยนะคะ โอ้ขวางทางอีกแล้วนะคะ เราไม่ได้มานานมากเลยค่ะ เป็นปีแล้วค่ะ กำลังจะบูป่ามานะคะคุณฮาน มิสเตอร์ฮานกำลังจะบูป่ามา บูป่าก็คือ บุกป่ามาค่ะ บูป่า ภาษาอีสานเนาะบูป่า วันนี้นะคะมาขี่รถนะคะ มาดูป่า มาดูพื้นที่นะคะ ไม่ได้มานานแล้วก็แบบโอ้โหป่ารกมากเลยค่ะรถติดเลยค่ะรถติดเลย ต้องไปเอาออกนะคะ โอ้โหบูป่ามาได้จังไดป้าดหกยังบูแค่นั้นน่ะ โอ้ Scratch the cow เลยดิ โอ้ โอ้ โอ้มาเจอคนมาดัก โอ้โหแมงยิ่งโหยแล้วก็มีแมงคามนะคะ ไม่รู้ว่าใคร คนแถวนี้ค่ะ เขาใช้อ้อยนะคะ แล้วก็มัดมัดขึ้นไปค่ะ แล้วแมลงคามนะคะ ก็จะเข้ามาข้างในนะคะ เป็นแทรป วันนี้เราจะมาช่วยแมงคามนะคะ โชคดีมากเลยที่ว่าเรามาช่วยสัตว์ป่านะคะ วันนี้ โอ้คนใจร้ายนะคะ ข้าวยากหมากแพง คนกินได้ทุกอย่างนะคะ แม้แต่แมลงปีกแข็งๆเขาก็กินได้ค่ะ มีแมงยิ่งโหยด้วย ดูนะคะว่าเขาจับแมงคลามได้ยังไงเขาใช้กระป๋องนะคะ เจาะรูแล้วก็ใช้อ้อย แล้วก็จะมีแมงคลามนะคะ เข้าไปเนี่ยค่ะ เรามาช่วยนะคะ เอาลงมา คนใจร้าย อันนี้เขาได้แล้วเขาก็จะไปทำป่นนะคะ ทำป่นกินค่ะย่าง ไฟแล้วก็ทำป่นนะคะ แต่ Alexander Farm จะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ Alexander Farm จะช่วยสัตว์ทุกชนิด ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ดูอ้อยนะคะที่มัดเข้าไป แมงคามนะคะ หรือว่า beetle ที่เขาจับไปใส่ขวดนะคะ มันจะเป็น trap ค่ะ เขาจะเจาะรูแล้วก็มีอ้อยไปล่อนะคะ ข้างใน แล้วแมงคามก็จะเข้าไปนะคะ น่าสงสารมากเลย เดี๋ยวเราจะช่วยแมงคามนะคะ เครือแมงคามออกมาแล้วจะไปปล่อยค่ะ ทุกวันนี้ข้าวยากหมากแพงนะคะ ทุกคนเพื่อเอาตัวรอดเขาก็กิน เราก็จะทำการปาดนะคะปาด ได้ออกมาแล้วนะคะ แมงคาม ที่เขาแทร็ปเป็นแมงคามที่โชคดีนะคะ ที่ Alexander Farm มาช่วยไว้นะคะ เราก็จะนำไปปล่อยค่ะนะคะ เพราะเราไม่กินแมงคาม สงสัยอันนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ มีเขา อันตัวข้างในจะเป็นตัวเมียโอ้ตายหรือยังนี่ ยังไม่ตายอ๋อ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 นี่ค่ะ จะเป็นตัวเมีย ไปด้วยกันนะคะ เราก็จะเอาไปปล่อยค่ะ เนี่ยคนก็จะใช้แทร็ปอย่างนี้นะคะ อ้อย ช่วยแมงคามออกมาแล้วนะคะ เราจะไปปล่อยค่ะ อยู่หลายวันแล้วนะเนี่ย อันนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ อันนี้เคยเห็นไหมคะโอ้ เราถือว่าเราเกิดมาเป็นคนโชคดีนะคะ เนี่ยที่ได้เห็นอะไรที่มหัศจรรย์นะคะ
All come out in flowers, there's like a fruit that will have flowers on it.
You think so?
Yeah.
อ๋อเขาบอกว่า เดี๋ยวก็จะเป็นดอกนะคะ แล้วก็จะเป็นผลไม้ค่ะ เราก็เพิ่งเคยเห็นเนาะสวยงาม
He used it like another word. He said like we
สวยงามมากเลยต้นงิ้วหนามนะคะ อันนี้ดอกตูมนะคะ สวยมากนะคะ หนึ่ง